ตัวเก่ามาสองตัวคู่นี้ก็ได้ครับจะลากผ่านนี้ก็ได้ลากผ่านนี้ก็ได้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 แต่เลขอาจารย์แม่ลุงสี่ศูนย์อันนะไม่รู้ดังมาจากไหนมันดังเยอะแล้วติดสองห้าเขาด้วยโอ้ติดหมดเลยไม่ติดตัวเดียวเจ็ดสองห้ารับเขาปล่อยไปแล้วเมื่อเช้าใช่เลขละเมอเราอ๋อใช่ แต่ของเขาเป็นแปดแปดสองห้าจำได้งวดนั้นที่ลุงให้อะไรแล้วมันก็ออกอีกอ่ะมันเปลี่ยนแค่ตัวเดียวอ๋ออันนี้ก็หลักการอยู่เหมือนเดิมครับนี่แหละแล้วพอตายอะไรก็ติดหมดเออถ้ามันติดป่ะฝันยังไงลุงฝันเออฝันหมายถึงฝันตัวฝันเห็นตัวเลขสองตัวเนี่ยฝันว่าขายลอตเตอรี่อ่ะรู้สึกว่ายังไม่หมดครับก็เลยขายขาย กยังเหลืออีกเล่มหนึ่งอ่ะแต่นี้มีคนมาถามหาเลขอ้านหนึ่งครับมันก็รู้ว่าหวยมันออกแต่ผมก็ได้ยินบอกว่าห,หัวมันออกเลขล่างห้าหนึ่งโอ้โแผงก็รู้สึกว่าที่เหลืออยู่ใบเดียวมั้งครับไปเก็บไว้อยู่แบบนี้นะในฝันเราไม่เคยฝันเป็นตอ,อกไม่เคยน<า>นได้ยิน,น,นนะส่วนมากก็เจอแต่ผมนะผมมาเล่าให้ลุงฟังว่าฝันว่าหัวมันออกก็ฝันเลยวันนะั้นไม่ไคิดอะไรมากก็ฝัน อันนี้คือฝันก็ให้แยกแ,แยะเอาไม่รู้จะไปไหนไม่รู้เราไม่รู้แต่ว่าผมฝันว่าผมมันออกอันหนึ่งจะรับจำได้จะบนยังยังจําไม่ได้แต่ยังไม่ออกนั่นในฝันนะออกแต่ลิกล่างห้าหนึ่งก่ออขอดูจาร์แม่นะเลขมาจากเมนครับอ๋อเลขดังเหรอเกียรตหสองห้าเหรอ อ๋อนีกรรับคมรมน้ส่วนแนวทางบนลุงว่ายัางไรพอได้กินได้ไหมเบื้องต้นทำกระดาษกระดาษมันไม่มีอนนแนวทางบนนะครับเรามาวิเคราะห์บนวิเคราะห์บนก่อนเนะน,นี่ยมันมีสองประเด็นคือตัวเก่ามีโอกาสมาสองสองตัววันนี้สองตัว,นนตวเราไล่ประวัติของของไล่ยี่สิบปีย้อนหลังเจ็ดสองห้านี่คือตัวเก่ามาสองตัว ล้วปีต่อมาคือไม่มาสองตัวมาแค่ตัวเดียวตัวเก่ามาตัวเดียวครับแล้วก็มางวดอะไรเจ็ดสองห้าคือตัวเก่ามาสองตัวสี่ศูนย์ห้าคือตัวเก่ามาหนึ่งตัวแล้วห้าสามศูนย์นี่ตัวเก่ามาสองตัวล่าสุดแล้วปีที่แล้วสามสามหกตัวเก่ามาตัวเลยปีนี้ว่าตัวเก่าที่ออกปัจจุบันจะมาสองตัว ปีที่แล้วหรือปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ล่ะก็คือสองสี่หกสองสี่หกคือสองกับสี่เขาต้องมาเลยครับสองกับสี่สองกับสี่สี่กับหกอะไรอีกสองกับหกเนาะ,ะนี่เบื้องต้นวิเคราะห์ว่าเขาจะไปยังไงขนาดเขาจะอะไรมาใส่มาเสะอันนี้ ตามย้อนหลัง20ปีแล้วมีโอกาสที่ตัวเก่าจะมาสองตัวคือเราจะเอาอะไรไปใส่ตัวนึงคือตัวที่สามตัวที่สามนี่เฉพาะบนนะครับที่วิเคราะห์กันเนาะส6หกอ,อาจจะมา4เราไม่ชอบ4ี่หกอาจจะออก4ี่หกแปดเลยก็ได้แบบนี้เพียงเอามาเติมอีกตัวหนึง่งอันนี้แล้วแต่แนวคิดเราจะเอาใส่ปไปไหนวิจารณ์เบื้องต้นคือหวยงวดนี้มีโอกาสที่ตัวเก่าจะมาสองตัว บนตัวบนด้วยแต<ล>่ล่างนี่มั่นใจศูนย์ง่งล่างเห็นวางศูนย์เลยศูนย์เนี่ยปกติก็มั่นใจอยู่ยครับแต่จริงๆก็ชอบสี่ศูนย์แต่ไม่รู้มาแต่ไหนเนอะ่เ็เพราะว่าลุงบอกว่ามันเป็นพวกกระป๋องพวกอะไรเยอะเนาะถ้าดูตามปลูกง่ายๆลุงบอกก็มีหินเกียร์ด้วยมีลูกหินเกียร์มันก็ต้องมีเลขศูนย์นะอยู่ล่างด้วย สองแปดหกแม่จะได้ตัวเก่ามาสองตัวได้สองหกแปดสองแปดหกได้คือทุกอย่างมันการเป็นเป็นการกักเกณฑ์ด้วยแล้วก็มันมีมูลเขาไม่ใช่ว่าเราจะมั่วนะคือถามมามัม่วประกาดจะเป็นไปได้ทั้งคนมันต้องโม้ให้มีคนฟังอ่ะเจ็ดสี่หกนอกลวงอาได้ได้ เอาสองออกเอาเอาเจ็ดไปใส่ก็ได้อืใครจะติดสี่กับหกมันก็มีสี่กับหกมันมีอยู่บันไดที่ยี่สิบเป็นดอลลังมันเป็นบันไดที่แบบผมสนใจมากทุกวันนี้ทำยังไงจะให้มันแตกได้คิดว่าล็อกให้มันอยู่เลยคิดว่าคนอื่นเขาไม่จะเลขปิดเราอจะเปิดอ่ วันนี้เราจะเปิดเราเปิดเปิดแทงแล้วนะเราจะเปิดเปิดแทงไหมเราพยายามจะเปิดเขามีแต่เลขปิดครับมีแต่เลขลับอ่าเลขปิดเลขลับก็เหมือนเลขดาบกับเลขที่จะไม่ดาบมาแหลแต่เขาก็เปลี่ยนใ้ครัที่เราเราจะเป็นเลขเปิดสัาหนี้เปิดครับเปิดเฮเลยหมอหม้อหรือเปล่าไม่รู้แต่พยายามนะพยายามจะทําไม่ได้ห้าปีจจังเอาครั้งหนึ่งยังดีด้วย นี่คือปีที่ห้าแล้วหลายลูกว่าจะดวงดีอยู่นะผมไม่มันถึงเวลาบางครั้งก็มานะมันไม่ได้ยากหรอกเออเนาะอยู่ประมาณนี้ก่อนมันงคกจมงกเงอ่ะอาจจะอยผ่ันแปรอะไรก็อ่ะก็ไล่มาเกือบหมดแล้ววันนี้วันนั่งซ้ายมอเตอร์ไซค์กับมาได้แต่หลักร้อยอีมั้ยมาได้หลักร้อยอยู่บนมาได้อยู่หลักร้อย พอก็แทรกล่างอยู่หลักสิดไปหามหามหลักพันกับหลักหมื่นนะมิโวกันมาลร้อยได้อยู่แต่ปกติตามประวัติสามตัวนี้เราไล่สเตปของเก้าหลักแสนแล้ววันนี้เก้าหน้าจะไม่มานะเบื้องต้นเราพายไ้ว่าเก้าหน้าจะหาย,ยวันนี้เก้าหน้าจะหายไปอยู่หมุนสองครั้งอะไรแบบน,นี้ไปได้อยู่แล้วก็อะไรเนาะเมื่อกี้เพราะว่าแล้ว สเตปที่ผ่านมาคือห้าสามตัวห้าไม่มานะอ่าแต่ห้าไปอยู่หลักแสนครับวันนี้เขาอาจจะย้ำเก้าอยู่หลักแสนนี้ก็ได้มันเป็นไปได้คือเขาไม่ยอมตบไปท้ายเขาจะดันมาอยู่ข้างหน้าหมดอาจจะเก้าเก้าเก้าสองงวดก็ได้เราประวัติเขามีครั้งสุดท้ายคือเก้าหลักแสนปีที่แล้วคือย้ำหลักแสนคือเก้าสองงวดนะครับมันก็เลยแล้วครั้งสุดท้ายของ ปีที่แล้วคือเก้ามานะออกปกเก้าศูนย์แต่ว่าก่อนนั้นคือเก้าไม่มาม mm ัน hmm. จะออกสลับงวดเก้าหยุดงวดหนึ่งแล้วมางวดหนึ่งแล้วหยุดงวดหนึ่งวันนี้เป็นตำแหน่งที่หยุดเก้าเก้าคือเก้าไม่มา mm hmm. ถ้าเราวิจารณ์ไปตามแนวคิดของเราคือเก้าไม่มาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าเราคิดไปอย่างนั้นนะนะครับ จะเปลี่ยนก้่าเป็นหกก็ได้่างนี้หกนี่ยงดื้อม,มามเ,ปเป็นไปได้หกนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยเออเป็นช่วงอะ้าตายเลขนี่ที่ว่าจะคุยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อ,อ,อสําหรับสิบสองอลาห์เลขมาจากคอเมนครับมาได้แต่หลักร้อยอีกไหมมาได้หลักร้อยอยู่บนมาได้อยู่หลักร้อยพอก็แทรกล่างอยู่หลักสิบแต่หามหามหลักพันกับหลักหมื่นนะมีโอกาสมาหลักร้อยได้อยู่ แต่ปกติตามประวัติสามตัวนี้เราไล่สเตปของเก้าหลักแสนแล้ววันนี้เก้าน่าจะไม่มาหน้าเบื้องต้นเราหายไแว่แวาเก้าน่าจะหายวันนี้คเก้นาน่าจะหายไปอยู่หมุนสองอ้งอะไรแบบน,นี้ไปได้อยู่แล้วก็อะไรเนาะเมื่อกี้เพราะว่าแล้วสเตปที่ผ่านมาคือห้าสามตัวห้าไม่มานะอ่าครับแต่ห้าไปอยู่หลักแสนครับ วันนี้เขาอาจจะย้ำเก้าอยู่หลักแสนนี้ก็ได้มันเป็นไปได้<ม>คือเขาไม่ยอมตบไปท้ายเขาจะดันมาอยู่ข้างหน้าหมดมอาจจะเก้าเก้าเก้าสองงวดก็ได้เพราะประวัติเขามีครั้งสุดท้ายคือเก้าหลักแสนปีที่แล้วคือย้ำหลักแสนคือเก้าสองงวดตามนะครับมันก็เลยแล้วครั้งสุดท้ายของปีที่แล้วคือเก้ามานะออกปกเก้าศูนย์แต่ว่าก่อนหน้าน,นั้นคือเก้าไม่มามันจะออกสลับงวด เก้าหยุดงวดหนึ่งแล้วมางวดหนึ่งแล้วหยุดงวดหนึ่งวันนี้เป็นตำแหน่งที่หยุดเก้าเก้าคือเก้าไม่มาอถ้าเราวิจารณ์ไปตามแนวคิดของเราคือเก้าไม่มาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าเราคิดไปอย่างนั้นนะนะครับอาจจะเปลี่ยนเก้าเป็นหกก็ได้แยบนี้หกเนี้ยดื้มมอมางนี้เป็นไปนได้หกนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยเอมอันเป็นช่วงอะ้าตายเลข